คุณนัทวันมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมะนะครับทราบสาเหตุไหมฮะตัวเองเจ็บเพราะอะไรอุบัติเหตุหรือเปล่าห,หรือว่าคือจากการทำงานคะ่ะสมัยก่อนเนี่ยจะเดินเยอะคะ่ะเดิน,เ,ดนเยอะมากแล้วก็จะใส่รองเท้าส้นสูงอ๋อ<ะ>สุภาพสตรีนะฮะ,ะไม่ไม่สูงไม่ได้เลย เป็นคนตัวไม่สูงอะค่ะก็เลยต้องต่อเท้าขึ้นต่อขาขึ้นมาสักหน่อยนะคะค่ะก็เป็นเพราะเรื่องของของบุคลิกภาพค่ะถูกไหมฮะค่ะแล้วแล้วมันมาเจ็บเมื่อไหร่ฮะมาเจ็บเมื่อสามสี่ปีที่แล้วค่ะคือเจ็บมากแล้วก็คือตรงเข่าจะบวมข้างเดียวหรือสองข้างครับอ่าจะเป็นหนักคือข้างขวาเป็นข้างขวาข้างที่ถนัดหรือปล่าค่ะแต่เป็นทั้งสองข้างอะค่ะอ๋อคือเจ็บทั้งสองข้างมันเจ็บยังไงฮะ มันเจ็บข้างในลึกๆอะค่ะเจ็บข้างในเลยแล้วก็จะไม่แปร์บอะค่ะเจ็บเลยเจ็บตลอดเวลาค่ะก็มีมีบางช่วงที่พอเราทานยาคลายคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นก็จะดีขึ้นมานะบ้างแต่ก็คือสักไม่ไม่นานก็กลับมาปวดอีกแล้วจนคือจนกระทั่งข่าบวมอะค่ะใครเป็นคนแนะนําให้ทานยาพวกนั้นฮะ คือรู้จักกับคุณจิราภาค่ะก็เลยไปให้คุณจิราภานวดให้คุณจิราภาก็เลยแนะนําบิมสีชมพูค่ะอ๋อไม่ฮะก่อนหน้าที่จะทานยาพวกยาแก้ปวดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อคใครเป็นคนบอกฮะหรือไปหาหมอฮะไปหาหมอค่ะอ๋อคุณหมอแนะนําให้ทานค่ะคุณหมอแนะนําให้ทานแล้วก็จะแนะนําให้ทานพวกแคลเซียม,มทานกูโคามีนมซึ่งมันก็หายไปชั่วครั้งชั่วคราวอะค่ะ คือไม่ได้หายเลยอันนี้ก็เป็นสูตรสูตรที่คุณหมอทั่วๆไปมักจะให้ผู้สูงวัยดูแลในเรื่องของข้อเข่าหรือเปล่าครับอาจารย์ครับค่ะก็สำหรับเวลาปวดมันมีการอักเสบหมอก็ต้องให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบ,บนะ,ะแล้วก็กลูโคซามีนนั้นก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนได้นะฮะแต่ว่าคือบางประเทศก็ยอมรับ ว่ามันช่วยได้แต่บางประเทศเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่าลองให้กินเทียบกับแป้งแล้วมันก็ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนทานเข้าไปแล้วมันก็ดีอยู่พักหนึ่งแล้วมันก็กลับคืนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนแคลเซียมนั้นเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ อันนั้นป้องกันกระดูกบางค่ะซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นในภ้ว่ะชผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองก็จะก็จะเริ่มเป็นนะคะครับอย่างของคุณนัทวัลเองพอเจ็บปุ๊บก็ทานยาแล้วก็ไปนวดค่ะนวดหายไหมฮะนวดก็หายคือจะหายไม่ก็เหมือนเดิม่ะคะใครนวดให้ฮะก็คุณจิรภาค่ะก็แาดงวนา้คุณจิรภานวดไม่ดีใช่ฮะ เขานวดดีค่ะแต่สุขภาพเราไม่ดีเองค่ะคือมันเป็นการมันเป็นการแค่บําบัดเฉยๆนะ่าแล้วก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือนิ้วข้างซ้ายอะฮะนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วล็อกค่ะก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยคือคิดถึงที่เข่ามากกว่าค่ะคือนิ้วล็อกเราก็คิดว่านิ้วล็อกทั่วไปไม่ค่ะไปฉีดยาแล้วไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแล้วสองครั้งซึ่งหมอบอกว่า ไม่ฉีดไม่ได้อีกแล้วนะคือฉีดได้แค่สองครั้งคือถ้า,ถาเป็น,ปนอ,อีกก็คือต้องผ่าตัดน <Lock> ิ้วล็อกเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับก็เก<อ>ิดจากข้อเสื่อมนั่นแหละค่ะส่วนใหญ่ที่ฉีดก็จะฉีดสเตียรอยให้ซึ่งฉีดสเตียรอยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ให้ไม่เกินสองครั้งอ่ะอืมเอาละเสร็จแล้วคุณเจรพพาบอกให้ลองลองทานดูค่ะลองทานด <พอ S 2> ิมเพราะฉันขี้เกียจนวดแล้วหรือเปล่าฮะ คงอย่างนั้นมั้งคะเห็นยิ้มนั่งยิ้มอยู่เลยรอลเล่นนะก็คือแนะนําเรื่องดีๆให้ใช่ไหมฮะค่ะให้ทานสีอะไรคะสีชมพูค่ะทานสีชมพูทานยังไงครับทานสองเม็ดเช้าค่ะสองเม็ดเช้าสองแคปซูลเช้าสองแคปซูลก่อนนอนค่ะอ๋อไม่ไม่ค่ะทานเช้าสองเม็ดแค่นั้นเองสองเม็ดแค่นั้นเองค่ะแล้วทานอยู่กี่กี่วันถึงรู้สึกว่าทานมาได้สักประมาณสามอาทิตย์ละค่ะ ก็รู้สึกว่าความความที่เคยเจ็บเข่าเนี่ยรู้สึกมันจะหายไปสักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นวมแลรอคะอ๋อไม่ไม่ค่ะไม่บวมคือคือความที่เราเจ็บมาอืาะอที่ปกติจะอ่ะเดี๋ยวคือถ้าใช้เข่าขึ้นลงบันไดเยอะๆหรือยือนนานๆก็จะเจ็บแต่ตรงนั้นเนี่ยคือทานทานไปแล้วสักประมาณสามอาทิตย์อะคะ่ะเข่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็คือเท่ากับ ประมาณ80%ที่หายอะค่ะเมื่อเทียบกับยาที่เรารับประทานตอนนั้นค่ะเป็นยังไงฮะก็ดีกว่าเยอะอะค่ะอืมอก็คือพูดง่ายๆว่าทานบีมสูตรสีชมพูค่ะทำให้รู้สึกดีขึ้นคิดไปเองหรือเปล่าครับอ่าคงไม่คิดไปเองอะค่ะคือเพราะเป็นคนสังเกตตัวเองค่ะการทำงานของเราต้องต้องยืนค่ะต้องยืนแล้วก็คือยืนนานๆมันก็จะเจ็บแต่คือเราทานบีมสีชมพูไปแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราสบายตัวขึ้นชีวิตประจำวันมีความสุขมากขึ้นแอบสงสัยไหมฮะว่าอาจารย์พิเชษใส่อะไรลงไปหรือเปล่าอาจารย์คงใส่แต่ของดีๆให้กับพวกเราไหมคะโอ้โห <laughs> ตอบอย่างนี้เอาใจกันหน้่ดูเลย <laughs> จริงๆครับอาจารย์พิเชษในสารที่เราใส่ลงไปอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งมีมีแต่บังคุดฝรั่งบัวบกนะฮะงาดำแล้วก็ถั่วเหลืองครับ ไอ้สิงเหล่านี้เนี่ยมันให้ประสิทธิภาพจนแค่สองถึงสามสัปดาห์นี้รู้สึกได้เลยเหรอครับครับคือถ้าเราเอาแต่พืชดิบๆคือไม่มีการผ่านการสกัดอเอามาังคุดสดๆเลยมากิน,นเอา,าเลือดมากินถัวเลือดำผมว่ากินเท่าไหร่มันก็คงจะไม่ได้ริดเหมือนกันตรงนี้นะครับสิ่งที่เราทําพืชห้าตัวที่คุณต้นพูดถึงเนี่ยที่ด็อกเตอร์ต้นตะการพูดถึงเนี่ยนะครับ เ,เราทราบดีว่าต่างก็มีสารซึ่งมีอาการมีความสามารถในการทําอะไรกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราครับเราก็สกัดมันออกมานะครับสกัดออกมาแล้วก็ผสมกันผสมกันนี่ในพวกนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราเนี่ยเวลาเราผสมอะไรต่ออะไรเข้ากับอะไรนะรมันจะไม่ให้หวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราจะหวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันจะได้มากกว่าสอง คือหมายความประสิทธิภาพต้องมากกว่า2เท่าใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะของการใช่ซินเนจี้เห็นไหมตั้งแต่เป็นด็อกเตอร์พูดภาษาอังกฤษเรื่อยๆมีซินเนจี้กันอาจารย์นี่แหละมีมีการเสริมประสิทธิภาพกันนะครับเพราะฉะนั้น1นบวกหนึ่งอาจจะเป็น4เป็น5เป็น6หรือก็แล้วแต่นะครับศาสตร์ตรงนี้ไม่มีเขียนไว้หรอกไม่มีไว้เขียนไว้หรอกมันก็เกิดขึ้นจากการลองทําไปทํามาแต่ว่า การทดลองที่โดยไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราคงลองกันตายนะกว่าจะได้เรื่องแต่จากการที่เราอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยห้องแหลเนี่ยสาบปีนะสาสปีตัวไม่เองเนี่ยผมสกัดพืชเนี่ยอย่างน้อย300ต้น<อ>นะฮะแล้วแต่ละต้นที่ออกมาเรารู้ว่าธิ์อะไรสารอะไรแล้วเราก็ศึกษาเกี่ยวกับมันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ความรู้ตรงเนี้จากพืชห้าตัวเนี่ย สกัดเอาสารซึ่งมันมีคุณสมบัติในการทําอะไรกับภูมิคุ้มกันออกมาแล้วก็ผสมกันลักษณะที่เรียกว่าซินิจิซึมเสริมประสิทธิภาพกันมันมีห้าตัวใช่ไหมคุณต้นครับมันผสมกันห้าครั้งถูกไหมครับมันก็เพิ่ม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 ,มในสุดเราก็ได้ประสิทธิภาพของสารซึ่งไปทําอะไรกับภูมิคุ้มกันของเราที่สูงกว่าอืปกติหลายเ uh huh. ท่านะครับเพราะนั้นถ้าไปกินพืชสดๆก็กินเยอะ ครับนะเพราะว่ากินบางตัวมันอาจจะเพิ่มองตัวที่อยู่ในพืชเดียวกันอาจจะไปลดครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สิ่งที่มีประสิทธิภาพโดยใช้พืชเพียงเล็กน้อยสารสกัดเพียงเล็กน้อยที่อาจารย์พิเชษเรียนด้วยว่าจากแค่ผลไม้ห้าชนิดนะครับ,รบนำส่วนผสมของมันมาเนี่ยแต่สัดส่วนที่มันแตกต่างกันมันก็เลยออกมาเป็นสูตรที่แตกต่างกันใช่ครับใช่ครับนะด้วยวิธีการสกัดที่แตกต่างกันเราก็ได้ฤทธิ์ของ สิ่งที่เราได้ต่อที่ไปทํากับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกันด้วยแล้วจากความรู้ตรงนี้แหละเราก็ปรับของเราไปเรื่อยๆในสุดเราก็ได้สูตรที่แตกต่างกันไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกันเพื่อไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่มีระดับผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะฮะก็คือไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างให้ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยตัวเขาเอง นะฮะด้วยตัวก็เองครับครับ,รบอย่างกรณีของคุณนัทวันนี่คือพอทานหายเจ็บแล้วนะฮะก็ก็ไม่ต้องให้เปลี่ยนสีชมพูมาเป็นสีเขียวในขณะนี้นะครับประการแรกทีเดียวสูตรช,ชมพูเนี่ยบนทีวีเนี่ยบนจอทีวีจะเห็นว่าผมเขียนไว้ว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากการลดลงของ t ท f a อฟ h a i ฟาอินเตอร์หรืออนนะครับแล้วก็ i n t e r ร์คินทั้งสามสารเนี่ยก็คือสารที่ โจมตีเนื้อเยื่อเราเองทำลายเนื้อเยื่อเราเองนะครับจนทําให้เกิดอาการอักเสบนะครับเมื่อเราลดลงมาอาการอักเสบมันก็จะลดลงมาด้วยครับแล้วเราก็ชัดๆนะฮะน,นี่คือผลการวัดของคนที่กิน4แคปซูลต,ต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับแล้วเราก็พบว่ามี tnf tnf อัลฟาลดลงชัดมากจนเกือบจะถือศูนย์ด้วยซ้ำเห็นไหมฮะอันแรกนะครับแล้วก็ tnf แล้วก็อันที่สองคืออินทรีย์ อินเตอร์เรคินสิบต่างก็ลดลงไปนะเป็น3ตัวตที่ลดลงไปเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยที่อาการอักเสบลดลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับอันนี้คือผลจาก15วันบางคนเนี่ยวันที่2วันที่3าม <c oughs> เขาก็รู้สึกแล้วแต่แน่นอนเวลากินแค่สองเม็ดต่อวันมันก็จะไปรู้สึกเอาอาทิตย์ที่สอาทิตย์ที่สี่นะครับแต่ถ้า14ถ้าสเม็ดต่อวันเนี่ยผลอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้สึกนะฮะ ยกเว้นคนคนนั้นมีอาการที่มันเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราเข้าใจนะครับ,รบทีนี้ถามว่าเมื่ออาการปวดมันหายลงนะะจากการที่มีการอักเสบลดลงนะครับจากการลดลงสารสามตัวเนี้ยแล้วทําไมต่อมาเนี่ยเ,เวลาเราหยุดใช้ซึ่งผมจะบอกว่าบ่อยๆว่าใช้ไปแล้วอาการดีขึ้นให้หยุดใช้ใช้ให้น้อยลงเอ๊ะแล้วทําไมมันไม่กลับมาปวดใหม่นะครับก็สาเหตุก็เป็นว่าว่า พืช5ตัวหรือสารสกัด5ส,<ม>สารที่จะจะพืชแต่แล้วเอาออกมาเนี่ยเราสกัดออกมาแล้วเราก็รู้ว่าไอสารสกัดทั้ง5เนี่ยมีคุณสมบัติในการสร้างคอลลาเจนสร้างคอลลาเจน cartilage หรือกระดูกอ่อน,อนก็คือคอลลาเจน ชนิดที่สองคอลลาเจนมีอยู่1ิบกว่าตัวนะครับคอลลาเจหนึ่งถึงสหนึ่งถึงสาก็เป็นคอลลาเจนที่ทำให้ผิวหน้าของคุณต้นสวยงามมากถึงขนาดนี้นะโดยคอลลาเตนตัวที่สองนะฮะก็คือก็คือ c a r ์ติเล e ก็คือกระดูกอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้นจากการที่มันเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเมื่อมันสร้างขึ้นเรากระดูกมันก็ไม่ขัดกันนะครับมันก็ไม่กระทบกันนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยที่ว่า คนกําลังเข้าไปเตรียมเข้าไปผ่าเขา่าเอ๊ะทำไมถึงดีขึ้นทําไมถึงระยะเวลาสั้นมากแล้วหายปวดพอหยุดกินหรือกินน้อยลงก็ไม่เห็นต้องไปผ่าเข่าอีกอนะฮะก็สาเหตุก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาเขาจะกินต่อไปแต่เขากินปริมาณน,น้อยลงนะครับ,รบแล้วเราก็มักจะแนะนําว่าให้กินตัวสีเขียวด้วย<อ>นะฮะตัวสีเขียวแทนตัวสีเขียวก็เหมือนกันฮะทัหงห้าพืชก็มีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้ครับ ก็ถึงจะไม่ปวดขึ้นยกเว้นฮะยกเว้นว่าเรากลับไปโหมนะฮะจนกระทั่งใช้งานหนักเกินความสามารถในร่างกายของเราที่จะทนต่อสภาพนั้นได้เราก็จะกลับมาใหม่แน่นอนครับเอาล่ะครับขอพอบคุณทั้งสองท่านมากครับ